ไข่ยกทรง กลมๆเหมือนยกทรงเลยนะครับ ข้างในมีชะอม มีเนื้อปู เอามีดมาตัดดูว่าข้างในเนื้อแน่นขนาดไหน ไม่ใช่ไข่อย่างเดียวนะครับ มีชะอม มีเนื้อปูด้วย ชะอม เนื้อปู ไข่ ซีอิ๊วขาว พริกไทย ตีให้แตกเป็นฟองอย่างนี้นะครับ บีบมะนาว ใส่น้ำมะนาวนิดหน่อยนะครับ ใส่เนื้อปูลงไป ใส่ชะอม เปิดไฟตั้งหม้อ จะเอาหม้อเล็กหม้อใหญ่ก็ดูปริมาณของไข่ น้ำมันร้อนแล้วนะครับ ร้อนปานกลางนะครับ ไม่มาก ใส่ไข่เนื้อปูและชะอม เทใส่ไปเลยนะครับ ไฟอ่อนปานกลางนะครับ ไม่ร้อนมากนะครับ ใช้ใบพายนะครับ เกลี่ยรอบข้างๆนะครับ ให้ไข่ตรงกลางนะครับออกมารอบข้างนะ จะได้สุกกันทั่วนะครับ ไข่ยกทรง ชะอมและเนื้อปู เดี๋ยวเราจะกลับนะครับ กลับนะครับ หม้อเล็กอย่างนี้นะครับ การกลับถ้าเรายกกลับนะมันเสี่ยงที่จะกระเด็นออกจากหม้อนะครับ เพราะฉะนั้นก็ค่อยๆกลับนะครับ น้ำมันเยอะนะครับ เราก็เทออก เร่งไฟนะให้น้ำมันมันคลายออกนะครับ จะได้ไม่อมน้ำมัน ว้าว ว้าว ดูนะครับ นี่ ว้าว Look at this. เนื้อปูแน่นๆ และชะอมกลิ่นหอม ไข่ยกทรง มีชะอม เนื้อปู เนื้อหนาๆแน่นๆ ว้าว อร่อยมาก ไม่ต้องมีน้ำจิ้มอะไรทั้งนั้นนะครับ กินกับข้าวร้อนๆ อร่อยมาก ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง Thai LV Channel ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าขอบคุณครับ ไข่ยกทรง ไม่ใช่ไข่อย่างเดียวนะครับ มีชะอมมีเนื้อปูด้วย